ว้าวมันปะ มันนี่บ่เอาไปแล้วบ่นะ เดี๋ยวพี่น้องนะฮะเดี๋ยวจะไปเมือง เมืองกันข้าเจ้ามันบ่ เฮ้ยไปแล้วบ่
แล้ว
เฮ้ยป่านอยู่ไหน
มาอันนี้พักกันมาอันนั้นซื้อ
มาอย่าง
พักกันมาอันเบิ่งเขาเจ้ายกซื้อ
โอ้ นี่ครับผมโอ้ข้าเจ้าคือจะได้หลายเนาะ
แม่นไอ้กี้ก็ได้หลายคัก
โอ้พี่น้องปลาขาวครับผม นะฮะ บ้า
ไปเบิ่งปลาหลาดใหญ่
ปลาหลาดเนี่ยก็มีอย่างไรอย่างเนี่ย
ปลา
โอ้
ปลาหลาดใหญ่หันได้อันหกขีดบ่
บ้า ไปเดี๋ยวไปไปปล้นกันมาเนี่ยไปปล้นก่อนอ่าเดี๋ยวไปปล้นครับผมมา มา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 พูดอะโอ้มีแต่คนได้ตั้งหลาย มามาพี่น้องมา ใส่ปลาหลาดเนี่ยนะ อยู่พุ่นบ่อยู่พุ่นบ่ ว้าว แหม หมานบ่ <laughs> นะฮะพี่น้องนะฮะนี่คือสะดุ้งไงครับผมเอาลงไหมยังยังไม่ได้ลงแถวเดี๋ยวเอาไปทางหลังไปทางหลังก่อนทางหลังก่อนเดี๋ยวให้มันมันเด้อเออมัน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 เดี๋ยวยาวย่างไปทางหลังก่อนไป ประหลาดไงอยู่พุ่นมันบ่ อยู่แส ว้าว จากตัวจากตัว เอามีตัวเดียวมันไงบ่ อุ้ยพี่น้องมาเมืองลูกเป็นมาปั่นงูเหลี่ยมมาท่านอู้ ตัวเดียวบ่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้ามาบอกว่ารู้นะนะว่ามีตัวเดียว โอ้โห ตัวเดียวเตี้ย เอามันมาได้ยังไงอ่ะพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่จากกล้องผมยานแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเมืองกันผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะประหลาดไงเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับผม โอ้โห พี่น้องพี่น้องบางนี่ โอ้ผมก็ไม่เคยเห็นคือกันครับผม โอ้ โคตรประหลาดเบิ้ง ว้าว ว้าว ตัวแก้วผม ป้า พี่น้องเมืองนะฮะ สดๆเลยนะเนี่ยมันยังไม่ตายนะพี่น้องนะ โคตรประหลาด เท่าไหร่ โอ้โห ประมาณเท่าไหร่ละ เอ้า
เจ็ดขีด
ประมาณเจ็ดขีดครับผม โอ้ ผมก็ไม่เคยเห็นอันประหลาดนี่ป่านนี้อย่างเที่ยนะฮะ เป็นครั้งแรก นะฮะครั้งแรกที่ผม ได้เห็นได้สัมผัสครับผมนะฮะ โอ้ต้มแซ่บๆนี่โอ้บอกเลยว่า โอ้ หอมครับผม <laughs> แท้ปลานะมึงเนี่ย มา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 หน่อยก็ได้คือเขาอะละ มัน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 ก็ถือว่าได้ อันนี้ครับผมนะฮะเขาเจ้ายกโอ้บ่ถือปลาหลาดใหญ่คือเพิ่นเนาะ โอ้ยมาอย่างไหนตัวนั้นเหรอบ่เคยพ้อจากเทียเด้ นะพี่น้องเบิ่งครับผม โอ้มีหอดปลาบูบาดเนี่ย <laughs> เบิ่งครับผม นี่นะฮะ เออ นี่ครับผมนะฮะเป็นปลาน้อยนะครับปลาขาวเนี่ยปลาบูเนี่ยปลาทุกอย่างนะฮะที่มันติดครับผม นะทุกอย่างที่มันติดครับผม ทางพูดเองยกถุงมึงนะทางพูดนะ เอาไปแล้วอ๋อที่เอาเมียยายเป็นบ่โอ้ยยายที่ดักอยู่ข้างหน้าพี่น้องนะฮะ เออพูดแล้วแม่ผมอยู่พูดได้บ่นะ แต่ทรงด้วยพูดเมืองแม่ผมเมืองแม่ผม เมืองยายหวีเมืองยายหวี เบิ่งเมืองครับผมโอ้ เหมือนแม่ผมอะ <laughs> เออ เมืองดีๆตกน้ำตกท่าอีก นั่น เดี๋ยวตกน้ำตกท่ายากอีก นะฮะเดี๋ยวเขาที่ อ่าพูดผมมึงหน้าผมมึงหน้าผมมึงหน้าผมเพื่อเออกำลังเอาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมึงครับผมมึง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  <laughs> กำลังหูทางเอาอยู่ เออ โอ้ หน้ามันมันเพิ่งมาเมื่อคืนนี่บ่ โอ้ นะฮะนี่ก็เป็นแม่น้ำเป็นเอ่อคลองสาขาครับผมนะฮะที่ปล่อยออกมาจากเขื่อนห้วยหลวงนะครับของเฮานี่แหละ นะฮะเพิ่นปล่อยน้ำนะครับผมเพิ่นปล่อยน้ำระบายน้ำออกจากอ่างเพิ่นนะครับเพราะว่ามันมันมันฝนมันดีคักปีนี้พี่น้องนะฮะก็รอบที่สี่แล้วนะฮะที่มันมาท่วม นะบางหม่องก็เขาเรียบร้อยเบิดบางหม่องก็ยังรอดครับผมมาเดี๋ยวเฮาสิไปจัดการนะฮะไอปลาลาตัวนั้นนะครับผมนะฮะไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆนะฮะว่าพี่จ่าเฮ็ดเมนูอีหยังนะฮะติดตามกันแล้วกันบ่ต้องอีหยังมากมายแล้วครับผมไป ไง บ่เคยเห็นแต่เทีย
พุ่นบ่
ฮะ
ซ้ำแขนเด็กน้อยพุ่นบ่
เกือบโลอ่ะตัวเดียวนะ ไงดิแหมบ่เคยเห็นแต่เทีย ป๊าด
บัวบ่ทันเห็น
ซ้ำแขนนี่แหละ